ใครอยากขี้ร้ายไปฝั่งกิตงายใครอยากชนะมาฝั่งพี่ไอ้หนุ่ม
เลือกฝั่งให้ดีนะและชีวิตจะไปได้ดี
แล้วถ้าแพ้ทำอะไรอะ
ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะแพ้เลยนะครับเนี่ยอาจจะได้ทำอะไรถ้าแพ้อะ แพ้แล้วอย่ามาลองแล้วกันนะน้อง
ร้องมาเยอะแล้ว
ผมจะจ้องจะเล่นพี่แป้งอยู่นะ
เอามัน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 จะตายแล้วจะตายแล้วเจ้าจะตายแล้ว
พี่มาแล้วครับน้องไปก่อนเลยครับน้อง
เฮ้ยเจ้ามาเร็ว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 เออเออ
ชิบหายแล้วครับเพื่อนๆกูโดนจับครับกูตาย เดี๋ยวลงไปข้างล่างชวนแล้ว
เออ เออ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
บอกเขาอยากอยู่กับมัน
เฮ้ย ไอ พวกมึงเล่นกูปะเนี่ยไอพวกข้างล่าง
ทำไมแก๊งเธอบอก
เลยบอกนะว่า10 คนนี่เพจกูหมดเลยเนี่ยมึงเลือกให้ดีนะมึงกดสลับได้นะเพื่อน
เอออยู่ข้างล่างนี่แหละอยู่กับพี่ไอ้หนุ่มอยู่กับพี่นี่แหละ
แล้วทีมผมคอมมานเดอร์มันลูกเพ จผมไอฟิงซิลกับอิซาร่าคอมคอน
ไม่เกี่ยว คิดถูกแล้ว เฮ้ยเราไป เอาแดงไปเอาแดงเจ้าพ่อใหญ่
ศัตรูยังไม่เกิด
พ่อใหญ่มากับค่อยสักคนไอ้ เราให้เขาไม่เกิด ต้องเล่นแผน ไม่เกิด เออ ไอ้ชูเลนอยู่กลางยังไม่รู้ตัวเว้ย
ของเราถูกโจมตี
เออ สวยสวยเอาให้หมดเอาให้หมดไม่สนลูกใคร
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
เอาให้หมด เฮ้ยเฮ้ย พี่อย่าบิดหนูนะคนที่มาจากกิจน่ะ เออ มามามาไม่เอาของเราไม่เอาของเรา มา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  เล่นกันเป็นทีมเล่นกันเป็นทีม
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ไม่ได้สักอย่าง ดูเด็กคนนั้น เอามัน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 จะตายแล้วจะตายแล้วเจ้าจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยลุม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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ค่อยเพิ่ง2 1 0เฮ้ยฝั่งนั้น ชื่อฝั่งนั้น เฮ้ยเราโถมเราโถมเว้ยเราโถมเว้ย
เฮ้ยเอาสวยเพื่อน ทำไมเข้าเลสเราเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อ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 ยมาเด้อมาเด้อมาเลสหน่อยมาจะตายแล้วนะคอสมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ได้นะ
นั่นนคอสเลยเหรอเอาเลยตายตายต่อเฮเลนเฮเลน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสู เฮ้ยถอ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 ยเจ้าถอยถอย ถอยออกมาเดินออกมา เดินออกมาเดินออกมา
ไหวเพื่อนไหวซัดเข้าไปเออเอาสองเลยเพื่อน เอาแม่งจริงใครไม่มีจับนะตายตายเอาให้หมดเอาไปเพื่อนไม่มีจับเฮียอะไรวะเนี่ยเพื่อนมันจับตรงนั้นน่ะเออ
ชิบหายแล้วโอ้ย เนี่ยล็อกได้แล้วพี่ล็อกได้พี่ล็อกได้พี่ โอ้ยไม่ได้โด เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเม็ดเจ็บเม็ดอู้ เออ โอ้ โอ้ อุ้ยสูโยนปะนี่
สามตัวสามตัวตรงกลางสองตัวเฮ้ยทีมเราพร้อมทีมเราพร้อมตรงกลาง ซัดซัดครับน้องๆพี่มาแล้วครับน้องไปก่อนเลยครับน้อง ซัดกลางต่อปะล่ามาเด้ เฮ้ยอเลสเตอร์ถึงเป้า ตายครับวอลเลนแล้วอุนเธอจะไปไหนจับอะไรอยู่จ๊ะ
พี่โยนไปนี่ห่วยห้อยด่าหมดไม่สนลูกใครเด้อเพจไหนกูด่าหมดเด้อ เฮ้ยเจ้าโยนไปนี่เข้าไปทีละสองคนจะเห็นมันมาตั้งห้าด่าหมดนะไม่สนลูกใครนะ นั่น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 เข้าทีละสองคน นั่น เวน โอ้ยบ่ตายเอาวิ่งเอ้ย เออ เฮ้ยเจ้ามาเร็ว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 เออเออ
ชิบหายแล้วครับเพื่อนๆกูโดนจับครับกูตาย
เชี่ยดวงดวงเร็วเร็ว หยาน เอาหยานเอาหยานเอ้ยชี้สวยสวยสวยพี่สวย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  มีคนตายหนึ่งอัตรา นี่เอา เออ สวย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 พี่สวยสวย สวยสวย
Nice assisting.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีล็อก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 แวนมีล็อก
Skill ultimate
มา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 แวนมาแวนมาแวนมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณขอบคุณพี่ แตกไป แตกไปทีละตัวแตกไปทีละตัว
Your team has destroyed a
แตกไปทีละตัวสองตัวนะฝั่งนั้นน่ะ ตัวเลนจะใส่เดียว เฮ้ยมันอยู่บนหมดเลยเจ้า อยู่บนหมดเลย
สุดยอด
เดี๋ยวค่อยดัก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 
เสร็จกูแน่
ปั๊บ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  พี่ช่วยด้วยหยานหยานพี่
เฮ้ยเอา
โอ้ผมโดนจับพี่
เฮ้ย หลานได้ลำแล้วแบบเนี้ย ดูหยานดูหยานดูหยานสวยหยานต่อ โอเคเดี๋ยวกลับ
พี่ เชื่อแล้วนาคอสพี่นาคอสเฮ้ยเชี่ยนาคอสไม่เข้าอ่ะเพื่อน นาคอสไม่เข้า โอ้โฟเรนไม่เข้าอยู่นาคอสกับโฟเรนหนูเจ้ากบฏใช่ไหม เมื่อกี้เข้าอ่ะได้หมดเลยแล้วน่ะ จริงต่อไปนี้ถ้าค่อยบอกว่าเอนติค่อยมาปุ๊บเจ้ากดเลยนะ ค่อยล็อกปุ๊บเจ้าปั๊บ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 เลยเด้อเคเรารวมกันซุมนั้นรวมกันตลอดเราแม่งแยกกัน
เกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
เห็นไหมมันรวมกันตลอดเจ้า
อันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ จงอย่ากระพริบ
โอ้โห เฮียแรงไป
ฮิวให้แบบสวย
โอ้ขอบคุณครับสมี ติโอ้กลับบ้านดีกว่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ได้หมดได้หมดได้หมดพี่ได้หมด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ในของเราถูกโจมตี
เห็นไหมเห็นไหม หนูบอกแล้ว
รอเบิร์ดตัวหลังอะ ตัวนิ่มอะ
เราได้เปรียบโอ้ยเชี่ยเชี่ย แตกไหมน่ะโอ้โหเดียว พี่ด้วงจะตาย พอเล่นด้วงตายด้วงตาย เข้าเลยแวน เฮ้ยเราไป dark ดีกว่าเราเอา dark ดีกว่าพี่ เรา dark แล้วเรารวมดีกว่าพี่เรา dark แล้วเรารวมไป เฮ้ย ไกลแล้ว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 
สวัสดีครับ
เท่แม่งรู้ด้วยศาสตร์
ให้บนคลิปเข้า เป็นว่า ได้ dark ได้ dark ล่วง ล่วงไป
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันถอย รวมตัว
แบะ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  จะสูแรงนะ สูแรง อยู่ตรงนั้นไปเลย ล็อกได้แต่คราวนี้เว้ย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์เพจนี้เพิ่นเติมตรงผ่านเว็บ Garena โดยใช้บัตร Garena ปลอดภัย หายห่วงแน่นอน เปย์ให้คุ้ม เปย์แบบไม่ปึกต้องเคเวอร์เปย์
โอ้กูแพ้จริงเหรอวะเนี่ย ไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เธออะไรอ่ะเปิดไมค์มาดิ
จอมันค้างจอมันค้าง
โอ้ยจอค้างอะไรอ่ะ มี
จริงๆจอค้างจริง
โอ้จอโอ้ย MVP ด้วยดิโอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วเธอ
ๆโอ้ เอาลูกเพจผมไปทางนั้นน่ะ
โอ้ ย ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับพ่อหนุ่ม
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็มด้วยเหรอใช่เหรอเนี่ย แล้วค้างถูกจังหวะจัดเลยเมื่อกี้
โอ้โหทุกคนทำดีมากครับ
ไม่นับได้เปล่า
แต่ฝั่งนั้นแบบอะไรอ่ะ
อะไรครับ
อะไรอ่ะทูเลน
โอ้โหดูเล่นแบกขนาดนี้
อะไรอ่ะครับ อุ้ยตายแล้วทั้งด้วงทั้งอะไรล้วงไม่ได้สักคน
อันนั้นจริงครับเห็นด้วย
เอ้ยไม่ต้องมาเห็นด้วยพ่อหนุ่มไม่ต้อง
เอ้าก็จริง
ไม่ต้องเมื่อกี้ยังบอกจะตบให้ล่วงอยู่เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เรื่องลูกทีมเขาไปหมดเลยอะแล้วพอเห็นเขาคือแบบมันเข้ามาเล่นครั้งแรกอะมันด้วงมันก็บอกอยู่
โอ้ ไม่เกี่ยวครับอย่าใช้คำนั้น
ไม่ใช่ครับไม่ได้อ้างครับผมมีหลักฐานครับเขาพูดใน stream เลยครับ
แมวแมวคิดไงแพ้คือแพ้ อะ
คือโอ้โห
อะ
คือจะทำคอนเทนต์เอาลูกเพจมาตีกันละคือเอาลูกเพจผมไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยคืออย่างก่อน
เขาพูดสักคำไหมว่าเธอเอาลูกเพจคนนั้นมาให้เขาเขาไม่พูดสักคำนะเขานั่งอยู่เฉยๆเขาอยู่เฉยๆของเขาแล้วทุกคนมาหาเขาเอง
ใช่หรอ แต่ผมเป็นคนพูดไงแล้วพี่แป้งเป็นคนแบบ say yes อะ
โอ้ไม่เกี่ยวคือคนเขาดูคือคนเข้ามาหาทีมเขาอ่ะคือเขารู้ว่าพี่แป้งต้องชนะเขาเลยมาหาทีมที่ชนะเก็บปะล่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับ
อืมเออใช่ไง
มันไหลไปเองครับอ่ะงั้นคัดไหม้งั้นรอบนี้เราคัดไหมคัดลูกเพจไหมแบบเอาเลยแบบ
โอ โอ้ไม่คัดไม่คัดแล้วไม่เล่นแล้ว
คนนี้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 
บอไปเล่นแล้วไปเล่นแพ้คือแพ้กิดไงเขา
โอ้เอาแพ้ก็คือแพ้มา
เออให้เขาชนะเถอะเขาแพ้ใจเธอมาแล้ว
ทำอะไรต่อฮะ ทำอะไรต่อ แต่แพ้เกมนี่หงุดหงิดเลยว่ะ
เทไหม <laughs>
แพ้ได้ไงวะโอ้โห
ชอบใจชอบใจ
ไอ้พวกลูกเพจไอ้พวกทรยศ
<laughs> ให้กิจทำอะไรดีนะ